อย่าไปตกนรกกับเขานะ โยม หลวงปู่เจ้าขา โยมรู้สึกเสื่อมศรัทธากับพระสงฆ์ทุกวันนี้จังเลยเจ้าค่ะ ทำไมล่ะ โยม ก็มีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับพระออกมาบ่อยจังเลย ทั้งมั่วสุม ทั้งเรื่องสีกา พระตุ๊ด เน้นแต๋ว ล่าสุดมีข่าวพระมีเครื่องบินอีก หลวงปู่ เขาเอาอะไรทำพระล่ะ โยม ไม่เข้าใจเจ้าค่ะ หลวงปู่ พระพุทธรูปเขาเอาอิฐ หิน ปูน ทราย ทองคำ เงินทำ พระเหล่านั้นไม่มีข่าวเรื่องนี้เลย ใช่ไหม โยม เจ้าค่ะ หลวงปู่ แต่พระอย่างหลวงปู่ เขาเอาคนทำ พระสงฆ์อื่นๆเขาก็เอาคนทำ จึงมีเรื่องแบบนี้ แต่คุณต้องเข้าใจนะ เรื่องการปฏิบัติเรื่องการพระศาสนาเป็นเรื่องส่วนบุคคล ใครทำดี ผลดีย่อมสนอง ใครทำชั่ว ผลชั่วย่อมติดตาม คุณเอ๋ย ความคิดน่ะเป็นกรรมที่ไม่มีวิบากนะ แต่การพูดการกระทำเมื่อพูดเมื่อทำออกไปแล้ว ย่อมมีวิบากนะ ไม่ดีก็เสีย การที่เขาทำชั่วมันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ถ้าเราไปวิจารณ์ไปแสดงออกแล้ว เราย่อมมีส่วนในกรรมนั้น เพราะเราเอาใจส่งไปหาเขา แทนที่เขาจะตกนรกคนเดียว เรากลับไปสมัครตกนรกกับเขาด้วย เหมือนที่โยมรู้สึกอยู่ตอนนี้ โยม ยังไงเจ้าคะ ก็โยมไม่รู้สึกทุกข์กลับข่าวที่ได้รับหรือ โยม ทุกข์เจ้าค่ะ แต่ทุกข์เพราะห่วงศาสนานะเจ้าคะ โยม ทุกข์ไหมล่ะ ทุกข์นั่นล่ะ นรกทางใจ อย่างที่อาตมาว่า ส่งจิตออกไปหาเขา มันก็ทุกข์ มันก็ตกนรก คุณจำไว้นะ ทุกคนล้วนเดินเข้าหาพระนิพพานเหมือนกันหมด ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับกำลังบุญ คือพยายามทำความดี พัฒนาตนเองไปเรื่อยๆ เหมือนรถที่วิ่งไปกรุงเทพนั่นล่ะ จุดหมายคือกรุงเทพ จะเอารถอะไรไปมันก็ถึงกรุงเทพ คุณอาจมีบุญมากหน่อย ถึงมีรถเก๋งขี่ไป แต่คนอื่นเขาอาจเดินไป แต่มันก็ถึงกรุงเทพเหมือนกัน ช้าหรือเร็ว เท่านั้นเอง สำคัญคือ คุณต้องบังคับพวงมาลัยรถเรา อย่าไปออกคำสั่งรถคันอื่น ขับอย่างนี้ ขี่อย่างนั้น ต่างคนต่างตั้งหน้าขับไป สักบันต้องถึงกรุงเทพ อย่ามัวแต่ไปวิจารณ์เขา พระก็ดี โยมก็ดี การปฏิบัติเป็นเรื่องของบุคคล เขาทำชั่ว เขาตกนรก โยมอย่าส่งใจไปร่วมกับเขา อย่าไปตกนรกร่วมกับเขา ตั้งใจปฏิบัติตามหน้าที่ของเรา เจริญพร นี่คือเรื่องราวของหลวงปู่หาสุภโร วัด สกะวัน อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ได้มอบข้อคิดเตือนใจให้แก่พุทธบริษัทพวกเราไว้ดังนี้ แม่นท่านผู้ไม่เหลือแรงแกน ผืนหนังทรกา มีแต่เส้นเอ็นกระดูก คนทางไม่หลีกทาง มองตาไปก็อั้นตัน แต่ใจนั้นขาวสะพรั่ง ไม่มีราคะ ไม่มีโมหะคือความหลง ไม่มีเครื่องขวางกัน